ครับครับสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมากามร้อยเอ็ดครับแล้วก็วุฒิชัยอะไรกับร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เช้าเช้าชิวๆตื่นตั้งแต่เช้าแล้วครับก็ทำธุรกิจส่วนตัวโน่นนี่นั่นจัดหน้าร้านรอลูกน้องครับผมบางท่าน ก็จะหาว่าตื่นสายหรือไม่ทำการทำงานอย่างงู้นอย่างนี้ในมุมมองของอีกคนหนึ่งนะฮะ แต่ผมนี่เหนื่อยเหนื่อยพอสมควรเหนื่อยมากๆเลยฮะเพราะว่าหนึ่งเราต้องมาจัดแจงหน้าร้านรอลูกน้องครับก็เลย ถือโอกาสทำคลิป หนึ่งได้อธิบายต่อลูกค้าสองได้ present งานหรือว่า คุย อธิบายเกี่ยวกับงานที่ทำแต่ละวันนะฮะครับอย่างเจอคอมเมนต์หนึ่งที่ เม้นเข้ามาก็บอกว่าตื่นเช้ามาเจอแต่รถแห่เนี่ยรถแห่เรานี่วันนี้ นี่เจอแต่รถแห่เจอแต่ขายรถเจอแต่ขายอะไรก็ผมก็ขายอะไรขายรถอยู่แล้วครับเราก็ต้องโฆษณาบ้างสองคิวงานรถแห่ครับเราก็ให้เกียรติเจ้าภาพ ให้เกียรติ คนที่จ้างเราแล้วก็อีกอย่างคนที่ไม่เคยรู้จักเราคนที่ไม่เคยรู้จักรถแห่เราจะได้เห็นนะในโลกโซเชียล ในเพจในไลน์ในแชทในช่องเรียงช่องเรียวช่องอินสตากงสตาแกรมอะไรไม่รู้ผมก็ทำให้เป็นผมก็ทำมั่วๆของผมนั่นแหละ ครับก็มีแค่นี้กิจวัตรประจำวันก็มีแต่รถแบบนี้ครับแล้วก็วันนี้เราอธิบายมาก็คือ มีเวฟร้อยนิวเข้ามาอยู่ สี่ถึงห้า คันอ่ะอันนั้นเหลือหนึ่งคัน ไม่ใช่ว่าเหลือหรอกครับก็คือสีเขาชอบสีดำก็ไปแล้วคู่มันนะ อันนี้คันดำมาใหม่นะเนี่ย นี่คันดำมาใหม่ครับยังไม่เก็บงานครับเดี๋ยวจะตรวจสอบว่าตัวไหนแตกหักเสียหายหรือยังไงนะฮะ นี่ ครับผมตัวนี้บิ้วใหม่ทั้งคันแน่นอน ตัวนี้ก็บิ้วใหม่ทั้งคันแน่นอน ส่วนคันนี้ ก็จะ จบวันนี้นะฮะ ครับนี่เวฟน้อยนิวนะฮะ นี่อะไรเราเบิกใหม่เกือบทั้งหมดตามที่บอกครับเราใช้แค่ตัวถัง ใช้แค่ เครื่องครับผมอย่างอื่นเราเบิกใหม่หมดชุดสีเบิกใหม่ ท่อเสียเบิกใหม่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ท่อเสียเบิกใหม่ครับ ชุดล้อชุดล้อเราใช้ทั้งแต่ล้อแม็กครับแล้วก็ล้อซี่ลวดครับล้อแม็กก็จะมีสองสี สีดำ สีดำล้วนครับอันนี้ดำดำแก้มขาวอะไรว่าไปฮะ สีดำล้วนสีดำแก้มขาวแล้วก็สีขาวครับตอนนี้เราจะเน้นเรื่องสีขาวครับเนี่ย เนี่ยอันนี้จะใส่คัน ชุดสีเวฟร้อยเก่าสีเขียวครับท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งจองได้หรืออยากได้เป็นล้อซี่ลวดก็บอกมานะฮะนี่แจ่มๆไปเลยตัวนี้งัดยางใส่เรียบร้อยยาง เราให้ทั้งนอกทั้งในใหม่ครับผมชุดล้อลูกปืนใหม่หมด ตามที่บอกอธิบายไปเบื้องต้นครับทั้งคันเราใช้แค่โครงตัวถัง แล้วก็เครื่องแค่นั้นเองที่เหลือใหม่เกือบทั้งหมดหรือหมดเลยนะฮะครับผม อ่ะตัวนี้ผ่านไปเรื่องล้อแม็ก เรื่องชุดสีมาชุดสีวันนี้ก็จะมี สีส้มแก้วครับเป็นเวฟนิวตูดแหลมอันนี้ผมเรียกอย่างนี้นะฮะท่านจะเรียก เวฟร้อยตัวใหม่หรือว่าเวฟร้อย ศูนย์ห้าอะไรก็ว่าไปเวฟร้อยนิวก็ว่ากันไปครับจะเป็นตูดแหลมครับเนี่ยตูดสังเกตที่ตูดครับ มันจะแหลมครับส่วนตัวนั้น จะเป็นเวฟร้อยตัวเก่า เวฟร้อยรุ่นอมตะถ้าเป็นพระก็พระสมเด็จวัดระฆังนะฮะตัวนี้จะเป็น หลวงพ่อคูณนะฮะ อ่าประมาณนี้ที่ผมอ่า ตั้งชื่อให้กันแล้วกันนะครับเปรียบเทียบให้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆครับตัวนี้สีส้มส้มแก้วนะฮะสีส้มทั้งคันนะ ขาวๆนี่คือแป้งหลายคลิปก็อธิบายไปแล้วครับผมเดี๋ยวบางคนก็งงว่าทำไมขาวๆอะไรเปื้อนมาหรือเปล่าของใหม่ครับ เขาเคลือบแป้งมากันถลอกครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าภาษาสีเขาเรียกงั้นหรือเปล่านะแต่ผมเข้าใจแบบนี้ นี่ตัวนี้สีม่วงมาดูนี่ ตัวนี้สีม่วงผมว่าจะทำเป็นแต่งซิ่งครับวัยรุ่นอยากแปลกต้องแตกต่างครับผมอยากเด่นต้องแหวกแนวครับอันนี้คือสโลแกนของผมนะอยากอยากแปลกคำว่าแปลกคือแปลกหูแปลกตาแปลกหน้าแปลก เอ่อ อะไรล่ะแปลกหูแปลกตาแปลกหน้าไม่เหมือนใครเราก็ต้องต้องแตกต่างครับ อันนี้คือเป็นบล็อกเดิมบล็อกเดิมก็จะเป็นส้มดำนะฮะตัวนี้จะเป็นม่วงครับม่วงทั้งคันครับผม ก็ฝาก เอฟ ซี ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับว่าจะออกมารูปแบบไหนนะสีม่วงหนึ่ง สีส้มแก้วหนึ่งครับผม สี ดำส้ม อีกหนึ่งครับหลายๆท่านก็คงจะเคยเห็นนะฮะ ถ้าตามบล็อกเดิมแต่ถ้าอยากแปลกต้องแหวกแนวก็ต้องติดตามคันนี้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆบิ้วขึ้นมาส่วนงานที่เราอัปเดตให้ฟังวันนี้ไม่ใช่ว่า ทำแต่งานใหม่งานเก่าไม่ทำทำครับแต่ว่า เอฟ ซี ต้องเข้าใจด้วยว่าลูกน้องมาไม่ครบ อย่างวันนี้ลาสองวันเพราะว่าเมื่อวานเขาลานะฮะวันนี้ไม่มาสอง แล้วก็ อีกคนน้องชายก็อัดฟางอยู่ครับติดงานหลายๆอย่างครับทั้งหว่านข้าวนาปงนาปังนาปีอะไรว่าไปมันยุ่งครับคนงานไม่พออันนี้ผมก็เลยขอโอกาส เอฟ ซี ได้รอผมนิดนึงนะที่จริงเราไม่ได้เจตนาจะโกงท่านไม่ได้มีเจตนาที่จะผัดวันประกันพรุ่งแน่นอนมามาดูนี่ ส่วนคันดำแดงนี่ ดำแดงของป้าป๋าราชบุรีนะฮะ อย่างเมื่อวานก็ มีแต่โครงเนาะนี่วันนี้ประกอบเครื่องให้แล้วนะฮะชุดสีจัดให้แล้วล้อแม็กสีดำป้าป๋าเน้นสีดำในคลิปเรียวผมอยากให้ เอฟ ซี จากช่อง YouTube หรือว่าจาก Facebook ครับผมก็ไปติดตามในช่องเรียวด้วยหนึ่งช่องเรียวผมทำคลิปสั้นอยู่ประมาณนาทีครึ่งนะฮะถ้าเป็น YouTube ผมจะปล่อยอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า นาทีครับผมเวลาผมไม่ค่อยมากถ้าผมทำคลิปยาวมันก็อาจจะดูเบื่อเบื่อเซ็งๆนะผมก็เลยอาศัยคลิปสั้นแล้วก็สองมันจะง่ายสำหรับการทำงานของผมถ้าผมทำคลิปยาวมันต้องมีเวลาพอสมควรนะแล้วก็อีกอย่างผมถ่ายจบผมปล่อยเลยคือผมไม่ตัดต่อไม่มีโมเมนต์ไม่มีอะไรล่ะไม่มีแบ็คกง background อะไรมากมายก็ปล่อยเลยนะฮะไม่ได้ตัดต่อเหมือนคนอื่นครับผมสดสดร้อนๆอย่างวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสามเมื่อวานยี่สิบสอง ยี่สิบสามวันนี้ เมื่อวานมีแต่โครง ครับลูกน้องหรือว่าทีมงาน อ่าก็ประกอบชุดล้อไปแล้วโช้คหน้าไปแล้ว ชุดหัวชุดสีต่างๆวันนี้เหลือเก็บงานเครื่องมีเสียงดังก็ก็แก๊กแก๊กนิดนึงก็จะจบงานให้นี่ชุดสีดำแดงของป้าป๋าอยู่ที่ ราชบุรีนะฮะ บางท่านบอกว่างง คำว่าจองคือแบบไหน จองก็คือมัดจำมา หนึ่งพัน บาทครับหรือ สองพัน บาทสามบาท ห้าพัน บาทว่าไป แต่ขอย้ำนะดูดีๆก็พยายามติดต่อผมให้ได้ ขอสายผมอ่าหรือ ติดตามในช่อง ไลน์ Facebook YouTube หรือช่องเรียวนะฮะเรียวที่มันอยู่หน้า Facebook นะผมไม่เรียกไม่เป็นครับของแพลตฟอร์มอะไรของผมไม่รู้นะฮะก็พยายามมันจะมีเบอร์โทรทั้งสองเบอร์ หากเบอร์ที่สามที่สี่ที่ห้าอ่าไม่มีแน่นอนมีแค่สองเบอร์แล้วก็โทรหาผมได้เลย พยายาม add ไลน์ add เฟซเห็นหน้าเห็นตาผมแล้วก็มัดจำมา หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท เลือกสีได้ เลือกล้อได้ เลือก อ่างบประมาณได้บางท่านผมงบไม่ถึงพี่ครับพี่ตั้งอยู่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแปดสองหมื่นตัวนั้นเป็นเป็นเรื่องที่สวยจบร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตามงบของท่านท่านจะมีหนึ่งหมื่นบาทมีแปดเก้าพันมีหมื่นสามหมื่นห้าอันนั้นคือโทรมาหาผมแล้วก็อธิบายกับผมว่ามีไหวสุดๆเท่าไหร่ผมจะช่วยครับผมแล้วถามว่า ราคาที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทหรือหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทมันมีกำไรเยอะไหมผมแทบไม่มีครับอธิบายไปหลายคลิปแล้วก็หนึ่ง รถคันหนึ่งต้นทุนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทครับผมอ่าชุดสี ราคาต้นทุนเลย สองพันห้าร้อย ล้อแม็กราคาต้นทุน สองพันห้าร้อย เป็น ห้าพัน ลด ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น บาท ครับผม ไฟหน้า ไฟหน้าไฟท้าย ท่อไอเสีย จานดวงจานเบรกปั๊มบงปั๊มเบรกก็อยู่ประมาณเบ็ดเสร็จเช็คเครื่องยัดลูกเปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบแหวนโซ่ราวนี้อะไรต่างๆนานาก็ ประมาณ สามสี่ พัน ยังไม่รวมค่าแรง สุดแล้วก็อาจจะไม่มากพอสมควรหรืออาจจะไม่เหลือด้วยซ้ำแต่ถามว่า ทำทำไมทำไมไม่ทำอย่างอื่นก็ใจมันรักครับหนึ่งใจรักในการปั้น สอง ผมถือว่า ได้บุญที่ได้ช่วย เอฟ ซี ลูกค้าที่เราอยากได้รถเวฟร้อยไปใช้งานสามมันเป็นความภูมิใจครับที่สามารถชุบชีวิตเขากลับขึ้นมาใช้ใหม่ได้นะฮะอันนี้ฝาก เอฟ ซี แล้วก็อีกอย่างข้อที่สี่ก็คือ กำไรวันนี้ไม่ได้วันข้างหน้า เอฟ ซี อาจจะคิดถึงผมครับผมแล้วก็อุดหนุนตลอดครับดูแลตลอด support ตลอดขาดโน่นขาดนี่ผมเชื่อแบบนี้นะ เชื่อแบบนี้ก็เลยทำเพื่อให้งานมันเดินต่อได้นะฮะฝากซีได้กดไลค์กดแชร์ติดตามผมไม่มีตีหัวหมาได้ไม่เก๊กแน่นอนนะฮะมีแต่ความรู้แล้วก็อัปเดตงานให้ดูแล้วก็ อ่า อยากแปลกก็แต่งต่าง นั่นแหละฮะก็คือฝาก เอฟ ซี ไว้ณจุดนี้ด้วยนะฮะมาเดี๋ยววันนี้ก็สายแล้วนะฮะผมขออนุญาตทำยอดมัดจำมา อยากได้ตัวไหนอะไรแบบไหนอะไรทำวิบากโช้คหน้าแล้วก็มีเหมือนเดิมเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเป็นโช้คโช้ควันนี้ก็ประมาณเกือบร้อยคู่ นะโช้ควิบากเราหักขาดหายไปในเรื่องวิบากครับ หนึ่งเรามาติดงานรถแห่สองเรามาติดงานเรื่องเวฟร้อยจัดงานหน้าร้านแล้วก็เก็บสภาพร้านครับนี่กำลังเก็บกวาดทำความสะอาดครับตั้งแต่หลังสงกรานต์มานะฮะแม่บ้านเพิ่งมานะฮะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตจัดหน้าร้านต่อครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ